โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมนะครับ pang gamer วันนี้ก็จะมาเล่นเกมยกล้อนะครับนะยกล้อไทยแลนด์นะครับนะ อ่าผมก็ได้เพิ่งโหลดมาใหม่ครับ ก็มีลิงก์ใต้คลิปอยู่นะครับอย่าลืมไปโหลดนะมี อาร์ พี เค กับ OBB นะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองเลือกสักด่านนะครับนะเดี๋ยวผมเลือกด่านแรกเนาะ อ่าผมก็ลองเล่นแล้วนะครับนะ มันก็จะมีทั้งหมด เยอะนะเดี๋ยวผมขอเล่นคันนี้ครับอ่า มันสองคนได้นะนะ เดี๋ยวผมลดเสียงแป๊บ เข้ามาในเกมมันก็จะมีเพลงนะครับแต่ผมปิดเพลงไว้ผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับนะ นี่สามารถเบิร์นยางได้นะครับนะ พวกเราออกตัวยกล้อครับนะ มีท่าหลายท่าครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับ สกิดบางโคนสกิดบางโคนสกิดบางโคนนะครับ อ่า เอาค้าง โอ้มาแต่ค้าง เราทำให้บางโคนหาย เกมนี้ ก็ค่าจริงอยู่นิดนึงนะครับนะ นิดนึงนะไอตรงบางโคนเอ้ย ตกใจตกใจครับ อ่าอย่าลืมไปโหลดกันนะจ๊ะอ่า ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ